โอ้โห 100% ทำไมมันนานอย่างนี้วะ ไม่เคยเจอ 100% อะไรนานขนาดนี้ โทคิขอร้อง ได้โปรดเถอะร่างแรกมาแล้วขอร่างสองภายใน10 โล ปิดตู้เลยขอร้องจะไม่นอกใจแล้ว มีแค่ฮีนะกับน้องเท่านั้นนะที่พี่ยอมขอร้องเลย <laughs> พี่ขอสัญญาถ้าน้องมาถ้าร่างใหม่น้องมาเดี๋ยวพี่จะเติมเลย ขอร้องละโทคิ
いつもお疲れ様です、先生。
เดี๋ยวตั้งโทคิเป็นรูปหน้าปกก่อน ยังไม่ได้เชื่อมสายใยด้วย นี่ไงเจอแล้ว เย่เย่พี่สื่อพี่สื่อ
当番ですか。
พี่น้องมา ดูไหมพี่
ว่า
ดูไหมพี่ผมขอแค่ตัวนี้ตัวเดียวที่เหลือช่างแม่ง ขอแค่ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นผมเหลือง บันนี่เกอร์ ผมขอร้องละ บัวไคทายผมสมหวังคะแนน10 โลที สาธุ ลุง ฟ้าไปดีโล10 โลแรก โท คิ โอ้โหฟ้า เรียบร้อย
説明や解説が必要なら
เป็นไง
私に任せてください。
ขาวว่าล่ะกาชาไม่มีลุงเลย
ดักคอแป๊บไปโลที่10 20 โล ลุงไม่ลุง โทคิ ลุงไม่ลุง โอ้โห
これからすっごく面白い物語
สมแล้วที่เป็นชื่อเกมว่าบูอาไคบูมาเลย100
が始まるよ。
โลก็ได้50 โลก็ได้ โอ้โห โทคิ ที่รัก มาเฮ้อะไม่มา
最高のご奉仕をお約束し、
เชี่ย30 แล้วพี่
ご主人様にご挨拶といたし。
ไปต่อดีกว่าวะ
อย่าไปหยอง ไปให้สุด
กำลังตี200มีตู้อ๋ออาซุสะด้วย arisu ไอ้เหี้ยอาริสะใครวะ เฮ้ยกูขอแค่โทคิตัวเดียวอ่ะไม่ได้เหรอ โอ้โหฟ้า โทคิ โอ้โห
小さいからってなめないで。将来性はものすごいんだから。
เฮ้ยมันมีตัวที่ต้องเปิดอีกนะฉลองครบรอบ2 ปีอ่ะ ไม่เอานะ ไม่เอาการันตีได้ไหมขอร้อง ขอร้องไอ้เหี้ยกูเปิด50 โลลุงยังไม่ออกสักตัวอะไรเนี่ย ลุง โอ้โหเชี่ยเลย พี่ดงผมขอทำใจปะ
小さいからってなめないで。将来性はものすごいんだから。
เชี่ย3 ดาวสักตัวก็ยังไม่ออกเลย ขอหายใจแป๊บขอหายใจแป๊บแป๊บนึง
ハロウィンを記念して。
เฮ้ยแจก600แจก1,200โอเคโอเค แจก2,200
ハロウィンを記念して、
ซองอาคายเดอะ
ここはいつもと変わらないよと突っ込むところですよ。
โอเปร่า ชิโรโกะ เฮียจะไปปล้นธนาคารอย่างเดียวเลยเฮียน้อง เปิดแบบที่เผลอ ม่วงม่วงมาแล้วเว้ยพี่ม่วงมาแล้ว โท คิ ม่วง โทคิอย่าลุกเลก ไอเชียใบสุดท้ายด้วย
自警団任務の延長ですね。
Skip ไหม skip ไหม skip ไหม
小さいからってなめないで。
ถ้าเป็น cutscene อ่ะก็คือตัวใหม่พี่
将来性はも
เฮ้ยไม่ใช่ชิบหายแล้ว วากาโมชุบว่ายน้ำ
たとえ暑い日差しの下でも、
โอ้
ลูกเหล็กไอ้เห
น้องจอ
冷たい
ี้ย
水の中でも、どこへでも付き従いますわ。
เฮ้ยดวงมาลังมาเปิดเลย
ですのでこの夏も私から離れないでくださいね。
โอ้ละม่วงโอ้
あ、な、
โทคิ
た、さ、あ。
เชี่ยเฮ้ยกลับสู่ความเป็นจริง
じゃーん、ついに登場。
เฮ้ยไม่เอานะกูไม่อยากการันต
さあ、これから楽しく遊ぼう、先生。
ี ไม่อยากการันตีอ่ะ200อ่ะ200โลอ่ะไอ้เหี้ย โอ้โห สกิปเลย เจ็บปวดลวกลาว
これからすっごく面白い物語が始まるよ。
ไม่ใช่ตัว limited ด้วยเฮียแต่กูเปิด200โลเหรอถามจริงเหอะ โอ้โหออโรน่า
อ่า
ไม่เอานะขอร้อง
เออ
ขอร้องไอ้เหี้ย
นี่ฟิล์มบัวใครเชื่อไม่ได้เข้าบัวใครมานานแค่ไหนแล้วว่ากูเข้าแป๊บ
เชี่ย90 โลออกวากาโมตัวเดียว
สี่เลย
มาดูคงเกลือไหมพี่
ก็ดูอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยเพิ่งออกมาแค่ตัวเดียวเอง3 ดาว
มันเยอะแยะกลัวอะไรวะ
มันต้องมีกำลังตีข้างหน้าอีกพี่ข้างหน้าแม่งตัวเก่ง
อืม
อันนี้ไม่ใช่ตัว limited ด้วยอันนี้มันลูกเหล็กเชย
อืม
กิวตะการกลายเป็นกิวผมไปแล้วไอ้เหี้ย
โทคิ โอ้โห
มันเป็น งั้นไปได้ไงวะ
ไม่รู้มันย้ายเตะให้คนที่ออนบ่อยมั้ง
คงที่เข้ามาประจำวังเยอะๆมันจะอองให้
はじめまして。
เออ
100 โลครึ่งทางไปแล้ว ไม่เอาหน้า
เพชรกูมีไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำที่เปิดอยู่นี่
ไม่เอาหน้า
200คือเรื่องปกติ
ไม่เอาหน้า
limited วะ
ไอ้เหี้ย3 ดาวออกมาตัวเดียว100 โล
มัน limited ปะวะตัวเนี้ย
ไม่ limited พี่
ไม่รี
โอเคได้ไม่เปิด
จริง ก็ถ้าเปิดถ้าจะมาใช้ก็
เชี่ย มังเมงผมต้องเปิดแต่อย่างน้อย
給食部
ถ้าพี่จะ
กูขออย่าการันต
お腹が空いたら
ี
ถ้าพี่จะเปิดเอามาใช้งานจากการไปกดไออาริเสือ
私に言ってくださいね。
อลิสึเล่งได้อยู่
อันนี้สื่อตัวโปรดกู
นั่นแหละไอ้น้องแบกปืนตู้เย็นนั่นแหละ
น้องแบกตู้เย็น
โอ้โหไอ้สัก 120
เป็น เวอร์ชันชุด maid อ่ะ อืม
โอ้ฟ้าล้วน
เก่งอยู่เก่งอยู่
私が来ても
ได้ใช้
เชี่ย120
สลามซีซั่นใหม่เหรอพี่นนท์
ขอทำใจแป๊บ
ให้กูไล่หมดเมื่อ
ลายหมดตัวเคดาบ้า
ไปให้สุดฟิล์ม
ถ้าไปสุกโลอ่ะมีสิกได้2ตัว
ไปให้สุดและหยุดที่การันตี
ไอ้
อืม
ให้กูไล่มนต์บอกฟิล์ม
ไม่ต้องพี่ผมอยากได้ด้วยความสามารถตัวเองโทคิมันจะมาหาผมด้วยความ
อ้าวโอเค
เอ้ยเชี่ยได้ม่วง skip ว่ะสาย skip ว่ะสาย skip
ใบที่สาม
説明や解説が必要。
1
Skip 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 skip
2
こっちの言葉の方がより自然。
นะโมตัสสะ ไป โทคิ เฮ้ย
มาแล้ว
พอไอ้ดังไงเรียบร้อยโอ้
こんにちは、先生。
แต่มาขนาดนี้มันเปิด200 โลดีป่าวะ
私が来てもよかったんでしょう。
ไอ้เหี้ย 70 โลเอง
邪魔だと思いましたら、
ฟิล์มกดที่เลขหนึ่งกดที่เลขหนึ่ง
いつでも
ทำไมอะพี่
おっしゃって
หนึ่งหนึ่งเหรอวะ
กดที่เลขหนึ่ง นั่นแหละ
ไม่ไม่ต้องไปเปิดอีกตู้สิมันได้ตู้นี้ไปแล้ว
อ่ะไป
พี่นนท์
อลิมันเก่งอยู่
อยู่ไหม
หาใครหาใคร
พี่นนท์อยู่ไหม
อยู่
เวลไปเวลยัง
ยัง
เฮ้ยม่วง
แตกม่วง
มันมีอีเวนต์ของมันนะพี่
เยเค สคริปไปดิลูกพี่ไม่
ที่สามารถทำ quest ไม่กี่ quest สามารถ
เฮียตะการ
โอ้โห
ขึ้นเวล70ได้เลย
ฮะ
私が一緒に立ち向かってあげま
สคริปต์
มันมี
しょう。
เชื่อที่เขา
quest มันมี quest ง่ายๆให้ทำตั้งแต่
skip กูใส่ skip ไอ้เหี้ยเร็วๆ
20ถึง 70
อ๋อ
ไม่ม่วงโอเค
เห็นยัง
ยัง
ご主人様と
ผมไปทำมา
อ๋อเนี่ย
一緒に
เวล 70
เงียบกริบเลยวะ
あなたの物語のように
ภายใน 20นาที
เนี่ย
私たちの物語が始まります。
ไปถ้ามาขนาดนี้เอาไปสุกไปไอ้เหี้ย
เมดกูไป
ไม่ม่วงโอเค
ครับมีเป็นหาแล้ว
โทคิไม่ใช่โทคิอาริ
เฟซตรงไหนวะฟรีเอ เจ็ด
เฟสตรงเมืองทะเลทรายอ่ะ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
มอลล็อกเหรอ
ที่มันหักใบผีกันอะ
私がすぐに駆けつけますよ。
ที่พี่บอกว่ามันหักใบผีกันเยอะๆอะ
อ่าฮะ
ไม่ผิด
มอลล็อกเจ
ไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงที่มันผลักไม่ผีแหละไอ้ตรงคนก็ชุมๆกันตรงนั้นอะที่มันต้องผลักไม่ผีกันอะ ตรงนั้นเลยผมรู้เหตุผลแล้วทำไมมันหักไม่ผีกันนะ
ทำไม
แม่งคนไปยืนตรงนั้นกันเยอะจนเขาไม่สามารถเข้ากันได้เออไม่สามารถเข้าดันได้
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
อ๋อ
เข้าดันกิจกรรมอะเออมันก็เลยหักไม่ผีให้ผีมันตบคนตายตรงนั้นน่ะ เพื่อเคลียร์คน
เชื่อปะ
ผมไปยืนตั้ง10
เชื่อปะ อลิกมันจะมาตอนที่100
แม่งเข้าไม่ได้
180 190อะเชื่อปะ
5 บาทเวลาไม่มา
ผมโดนแบบนี้3 รอบแล้วพี่ เฮ้ยม่วง
เฮ้ย
อลิส อลิส สึ
ไม่เล่นมากี่วันแล้ววะเนี่ย200วันแล้ว
โตใบที่ไป skip เลยอลิสมึงอยู่โรงเรียนอะไรวะ ไม่ใช่ชิบหาย
อยู่โรงเรียนเดียวกับโทคีเมื่อกี้นั่นแหละ
なんなのだ。
เอ้ยเดี๋ยว
せっかくの休日だったのに。
อันนี้มันวาร์ปไปมอลล็อกได้ป่ะ
ตัวใหม่เหรอวะไม่ใช่ว่ากูได้มาแล้วเหรอ
先生の呼び出しなら仕方ないのだ。
เฮ้ย
อ้าวาร์ปไปมอลล็อกแล้ว
มันจะม่วงรัวๆท้ายๆไหมวะ ไม่วะ
ใช่ตรงมอหรอก
มันเข้าดันได้เลยเหรอหรือว่าไง
ไม่ใช่ดันมันเป็นพื้นที่กิจกรรมพี่
180
พวกกิจกรรมของพวกเซตทองโกงๆนั่นน่ะหรือว่าไปเวลหรือหาของเก็บอ่ะมันจะเป็นพวกด่านกิจกรรมต่างหาก
190 พี่น้องครับอีก10 โล
NPC อยู่ไหนวะเนี่ย
ก็เข้าไปมันไม่ใช่
เอาไป
ABC ให้กดเข้านะมันจะเป็นตัววาร์ปอ่ะ
営業用のセリフです。
อยู่ตรงที่หักผีอ่ะ
อ๋อ
ไอเชี่ยม่วงมาใบสุดท้ายแน่เลยเนี่ย
ไอประตูมิติว่า
ข้างๆต้นมะพร้าวอ่ะ
อลิสอลิสลิส
แถวแถวซากอ่ะ
อ่ะ เข้ามาแล้ว
เข้าไปแล้วใช่ไหม
มีแต่คนขายมา
ซ้ายมือซ้ายมือเข้าไปในข้างในซ้ายมือ
ใบที่6 skip ไปเลย
会えて嬉しい。
พี่แชร์หน้าจอเลยนะ
เอ้ยนาย
อืม
10 โลแรกกูได้โทคีเลยว่ะทำไงดีวะ
เฮ้ย
ก็ดีนะ
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
なんか面白いことない
ไอ้มึงขิงฟิล์มอย่างนั้นเลยเหรอทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้
เออ
小雪。
เดี๋ยวจะหาว่าเดี๋ยวจะไม่เชื่อแคปดีกว่า
มึงรู้ มึงเห็นไหมว่าฟิล์มมันเปิดไปเท่าไหร่แล้วมึงอย่ามาหักหน้าน้องมันอย่างนี้สิ มึงทำอะไรเกรงใจน้องมันบ้าง
ทางซ้ายอะพี่ไอ้ตรงดีโออ่ะ ดีโอ3,000อ่ะ30,000อ่ะซ้าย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 ล่าง
メイドにジョブチェンジしても
นี่แหละ
アリスは
ส่งไปในดิสอะ
ซ้ายนี่แหละ
です。
ยังไม่ขึ้นนะ
คุยกับไอ้ด็อกเตอร์อะด็อกเตอร์อะเสื้อขาว
อืม
ハロウィンを記念して
ด้านล่างขวามือ
ขึ้นละ
เออ
เชี่ย
最強のメイド
พี
สอง
モードを
่
ม่วงเลย
展開しました。
ไปเลยปั๊บเลย
ไอ้เหี้ยใบแรกด้วยช้ำใจว่ะไอ้สัก
ここはいつもと変わらないよ
ฟิล์มกูบอกแล้วหรือเปล่าว่าไอ้
กดโลนึง
ところですよ。
นายรู้ดีกูก็บัวใครอ่ะไม่ถึงการันตีหรอก
ไอ้เหี้ยถามจริงพี่
เออกูไปเปิดตู้อลิสซะหน่อย
คือด็อกเตอร์สีขาวพี่ด็อกเตอร์เสื้อขาวอะ
ทำไมไม่เปิดอลิสก่อนวะ
ขวามือ
ไอ้เหี้ย
แล้วก็รับ quest ตามเวลเลยพี่แล้วให้ไปตีมอนที่อยู่ตั้งด้านล่างอะ
เอ๊ะ
เดินไปเดิน
ไอ้
สี
สะพาน
เหี้ยพี่กังทำดวงด้วยอะไรอ่ะผมถามจริงเหอะ
รับ quest ก่อนรับ quest ก่อน พี่ไม่รับ quest
ยัง
เออตู้อลิสเกลือว่ะ
quest ตามเวลอะ